One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พอลล่าจะมาทำไส้กรอกฝรั่งเด้อ จะอบไส้กรอกฝรั่งนะสองชนิดนะคะ กินกับข้าวโพดต้ม กับเห็ดนะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะมาลงมือทำเลยนะคะไปทานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทานไส้กรอกอบนะสไตล์ฝรั่งของพอลล่าวันนี้นะคะ ก็จะมีไส้กรอกอบอยู่2ชนิด มีข้าวโพดต้ม มีเห็ดและก็ผักสดนะคะ จะพามากินไส้กรอกตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ ไส้กรอกจะออกรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็จะมากินกับหอมแดงอบนะคะ โรยกินกับไส้กรอกนี่อร่อยนะคะ ชอบค่ะ หอมดีค่ะ โรยเข้าด้วยกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำจิ้มแบบฝรั่งเหมือนกันนะคะ จะมามีน้ำจิ้ม HP นี่เป็นน้ำจิ้มของบาร์บีคิวเนาะ กินพอล่า รสนี้จะเปรี้ยวนิดนึง รสนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันค่ะนะคะ ก็จะเปรี้ยว แต่พอล่าชอบรสนี้นะคะ รสนี้จะออก เปรี้ยวนิดนึงแล้วก็เค็มมันนะคะพอล่าชอบรสนี้นะคะ สไปซี่นะคะ เค็มมันสไปซี่ กินกับไส้กรอก ชอบรสนี้ค่ะนะคะ กินกับผัก กาดแก้วผักสด ผักนี้พอล่าชอบมากเลย กินอร่อยค่ะ สดดีกรอบนะคะ ก่อนกินโชว์หน่อยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จะมา บอกกล่าวเล่าต่อนะคะสำหรับคนที่เข้ามาให้กำลังใจพอลล่านะคะ ที่มาจากยูทูบเบอร์หรือมาจากคนทั่วไปนะคะพอลล่าขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจพอลล่าสำหรับพอลล่าทำเล่นๆสนุกสนุกนะคะ ก็มีให้คนมาให้กำลังใจพอลล่านี้ก็นะหลายสิบคนเหมือนกันนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะขอขอบคุณมากนะคะ พอลล่าก็จะมีคลิปมาให้ชม ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอาทิตย์หน้านี้เข้าช่วงเข้าทำงานปกติแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นวันพักผ่อนเนี่ยค่ะก็เลยมีเวลาทำคลิปมาให้ชม แต่พอลล่าก็จะพยายามทำคลิปมาให้ชมนะคะ พอลล่าทำงานประจำค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ก็อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมพอล่าถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe พอล่าติดตามชีวิตเมืองนอกพอล่าว่าเป็นยังไงชีวิตประจำวันของพอล่านะคะ ต้องทำเองกินเองนะคะ จะไม่สะดวกสบายเท่ากับเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เพราะล็อกดาวน์เข้มข้นมากที่นี่นะคะ ก็ออกไปแค่สี่อย่างนะคะไปหาหมอไปซื้อของไปทำงานนะคะ ไปออกกำลังกาย แต่ทุกคนก็ต้องสวมมาสก์สวมหน้ากากนะคะ ถ้าไม่สวมก็โดนปรับ 200 เหรียญนะคะ เท่ากับ 4,000 กว่าบาทบ้านเรานะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจกับพอลล่านะคะ จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปกินนะคะ หรือว่ามีอะไรรอบบ้านคลิปชีวิตเรียบง่ายของพอลล่านะคะ อาจจะไม่ถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยนี่เป็นสไตล์ของพอลล่านะคะ ก็ขอบคุณอ่ะกินข้าวโพดก่อน ข้าวโพดที่นี่หวานกรอบนะคะหอม ไส้กรอก ร้อน <laughs> เพิ่งอบสุกใหม่ๆค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้เขาเรียกไส้กรอก ลมควันนะคะ ไส้กรอกเนื้อค่ะ อร่อย เนื้อล้วนๆเลย แล้วเขาผสมกับเครื่องหมักหอมเผ็ด นี่เป็นน้ำจิ้มเนาะ กินผักสดค่ะ เห็ดเมืองนอกค่ะ เห็ดต้ม <laughs> เห็ดซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> วันนี้อากาศบดครึ้มนะคะ มีแดดนิดๆบางครั้ง ก็หนาวค่ะ พอล่าชอบ อร่อยค่ะ เพื่อนๆนะคะที่อยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะ เข้ามาทำกันเถอะมาเรียนรู้เหมือนพอล่าเริ่มจากศูนย์นะคะ พออยู่บ้านช่วงโควิดเราไม่มีอะไรทำนะพอล่าก็มาหัดเรียนรู้ทำ YouTube ทำคลิปวิดีโอเนี่ยพอล่าเริ่มจากศูนย์นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ครูที่ทำให้พอล่าได้เรียนรู้คือเข้าไปดูคลิปต่างๆใน YouTube คืออาจารย์เสกสรรเนี่ยเขาสอนเข้าใจง่ายพูดชัดเจนนะคะและเขาใจดี ซึ่งพอล่าเป็นคนเข้าใจอะไรยากนะคะเพราะถึงอายุเราเยอะแล้วสมัยเราเป็นวัยรุ่นเราก็เก่งด้านนี้คอมพิวเตอร์เราเก่งนะคะ แต่พอเราทิ้งมาเป็น10กว่าปีนะคะ เรามาเป็นแม่บ้าน เราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น พอเรามาเริ่มใหม่เราเริ่มจากศูนย์เลยนะคะแต่ก็มี เพื่อนๆจากช่องอาจารย์ เสกสรรเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะพอล่าจะพยายามทำและไม่ให้ตัวเองเหงาอยู่บ้านก็ทำโน่นทำนี่อาจจะคลิปไม่โดนใจนะคะ แต่พอล่าก็ทำแบบสไตล์พอล่าเนาะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์พอล่าด้วยนะคะ จะได้มีแฟนรอบโลกเลยค่ะ จะได้แชร์ประสบการณ์ว่าอยู่แต่ประเทศนี่เป็นยังไง อยู่เมืองไทยเป็นยังไงนะคะ เอามาประสบการณ์มาแชร์กันนะคะ ชีวิตเราจะได้เปิดโลกกระทัดกว้างได้เห็นอะไรแปลก อยู่ในโลกนี้ นะถ้าเรามีความจริงใจหรือมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ก็หวังว่าช่องที่สร้างรายได้ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะคะสำหรับพอล่าก็เป็นตัวเล็กๆนะคะ ค่อยทำค่อยไปนะคะ เป็นงานอดิเรกของตัวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ กินไส้กรอกชิ้นหนึ่งใหญ่เบ้อเร่อเริ่มอิ่มแล้วค่ะ ขอชิ้นสุดท้ายเนาะ อร่อยค่ะอิ่มอิ่มไส้กรอกชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ขอจบอาหารคาวไว้เท่านี้เนาะ นี่ก็ขอทานอาหารหวานเนาะ ก็สไตล์พอล่านะคะ จบอาหารคาวก็มาต่ออาหารหวานเล็กง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ แตงโมสตรอเบอรี่มันเป็นหน้าของมันเนาะ ก็มีไว้ติดบ้านไว้ทานตลอดแหละค่ะ นะคะ พอเราอายุเยอะแล้ว <laughs> เราจะทานอาหารรสจัดรสเข้มข้นเหมือนเพื่อนๆใน YouTube ทำอยากทำนะคะ อยากทานค่ะ แต่พอล่าโดยที่ ร่างกาย มันทานไม่ไหวอายุเยอะแล้วอะค่ะ ชอบดูแล้วก็น้ำลายไหลทุกคลิปเลยนะคะ อิ่มมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าใครชอบ คลิปพอล่าติดตามพอล่าก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พอล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนค่ะ